เปิดธุรกิจหมื่นล้านกรสามีศรีริต้าค่ะ แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซนกับหนุ่มนักธุรกิจกรณรงค์เดชสำหรับหนุ่มกรณรงค์เดชนั้นถือเป็นหนุ่มไฮโซ ผู้บริหารเครือ เค พี เอ็น Group โดยเป็นลูกชายคนสุดท้องของดรเกษมและคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชซึ่งตระกูลณรงค์เดชทำธุรกิจมานานกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ มีบริษัทในเครือกว่า สี่สิบ บริษัทสำหรับประวัติของทางด้านหนุ่มกรณรงค์เดชนั้น เกิดวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบการศึกษาจากระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกศิลป์ภาษาเยอรมัน ก่อนจะสอบเทียบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้ และเข้าศึกษาต่อที่คณะบริหารธุรกิจทางด้านการจัดการเอกการตลาดที่เวสเตอร์ยูนิเวอร์ซิตี้กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากนั้นเข้าศึกษาต่อปริญญาโทที่คณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด ประเทศอังกฤษ และจบการศึกษาด้วยเกียรตินิยมอันดับสองค่ะ ทางด้านครอบครัวของหนุ่มกรณรงค์เดชเป็นลูกชายคนสุดท้องของดรเกษมและคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดช โดยมีพี่ชายสองคนนั้นก็คือหนุ่มกิตณรงค์เดชและนพณรงค์เดชนั่นเองค่ะ โดยตอนนี้หนุ่มกรรับหน้าที่เป็นผู้บริหารธุรกิจของครอบครัวอยู่หลายอย่าง ทั้งธุรกิจโรงเรียนดนตรีและอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ทั้งนี้ยังเป็นผู้ก่อตั้งและคณะกรรมการร้าน The Hour Glass ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายนาฬิกานำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เช่น Daniel Roth Rolex Patek Chopard TAG Heuer สำหรับครอบครัวณรงค์เดชทำธุรกิจหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแนว trading ยานยนต์ โรงเรียนดนตรี การขนส่งสินค้า และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แหมประวัติไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ